คุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่องเปาบุญจิ้นไหมครับ เมื่อเวลาเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเปาบุญจิ้นจะอัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์ออกมา แล้วทุกคนจะต้องคุกเข่าลงไปคำนับ วันนี้เป็นอา Channel จะนำทุกคนมาทำความเข้าใจกันครับว่ากระบี่อาญาสิทธิ์คืออะไร อาญาสิทธิ์หรืออาชญาสิทธิ์หมายความว่าอำนาจเด็ดขาด คือสิทธิแม่ทัพจะได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินในเวลาสงครามหรือข้าราชการชั้นสูงได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินในการกระทำการบางอย่าง โดยมีสิ่งสำคัญแสดงแทน เช่น พระแสงดาบ กระบี่อาญาสิทธิ์ เป็นต้น สำหรับประเทศไทยในอดีต ผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้รับพระราชทานพระแสงกระบี่อาญาสิทธิ์จากพระมหากษัตริย์ให้เป็นสัญลักษณ์มีอาญาสิทธิ์บังคับบัญชาผู้คน ทั้งที่เป็นประชาชนและพนักงานของรัฐเอง เมื่อพระราชทานแก่ผู้ใดก็เท่ากับได้พระราชทานอำนาจแห่งพระองค์ให้แก่ผู้นั้น ในการที่จะกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดโดยพระราชอำนาจนั้น เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จไปยังที่ที่บุคคลนั้นอยู่ จะต้องถวายพระแสงกระบี่อาญาสิทธิ์คืนตามโบราณราชประเพณี และเมื่อพระองค์เสด็จกลับ ก็จะได้พระราชทานพระแสงนั้นให้ผู้นั้นรักษาไว้ตามเดิม สำหรับในประเทศจีน กระบี่อาญาสิทธิ์หรือกระบี่หลวง หรือกระบี่แห่งอำนาจ หมายถึงกระบี่ของพระมหากษัตริย์จีน ในสมัยที่ยังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นสัญลักษณ์ของอาญาสิทธิ์และบำเหน็จความชอบ ซึ่งพระมหากษัตริย์คือหลวงฮ่องเต้มักพระราชทานให้แก่ผู้ตรวจการแผ่นดิน รัฐมนตรี แม่ทัพนายกอง หรือตุลาการ ผู้ที่ถือกระบี่อาญาสิทธิ์ย่อมมีอาญาสิทธิ์เสมอสมเด็จพระจักรพรรดิ สามารถประหารชีวิตผู้กระทำผิดได้ทันที และจึงค่อยกราบบังคมทูลถวายรายงานในภายหลัง ซึ่งกระบี่อาญาสิทธิ์ที่เรามาคุ้นตา ก็มักจะปรากฏในหนังจีนหลายเรื่อง เช่นเรื่องเปาบุญจิ้นเป็นต้น ซึ่งฮ่องเต้ได้พระราชทานให้แก่เปาบุญจิ้นสามารถประหารผู้ใดก็ได้ นับตั้งแต่สามัญชน จนถึงระดับเจ้า โดยไม่ต้องได้รับพระราชานุญาตก่อน และหลังจากประหารเสร็จแล้วให้จัดทำรายงาน กราบบังคมทูลถวายให้พระองค์ทรงทราบด้วย และนี่จึงเป็นที่มาสำนวนจีนที่ว่าฆ่าก่อนรายงานทีหลัง ในทางประวัติศาสตร์กระบี่อาญาสิทธิ์ปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ชิน และยังมีบันทึกว่าสมเด็จพระจักรพรรดิพระราชทานให้แก่ข้าราชการสำคัญหลายคน เช่น ในสมัยราชวงศ์หมิงพลเอกหยวนซ่งฮวนใช้กระบี่อาญาสิทธิ์ตามอำเภอใจ แต่สั่งประหารพลเอกเหมาเหวินหลงนายทัพผู้มากความสามารถเป็นเหตุให้ราชวงศ์หมิงขาดคนมีฝีมือและล่มสลายลงในที่สุด และสมัยราชวงศ์ชิงต่อมาจึงไม่มีการพระราชทานกระบี่อาญาสิทธิ์ให้แก่ผู้ใดอีก และนอกจากนี้ยังอาจแทนได้ด้วยป้ายอาญาสิทธิ์หรือป้ายคำสั่งซึ่งเรามักจะเห็นเปาบุญจิ้นโยนแท่งไม้เวลาตอนประหารตัดหัวคนนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นคำสั่งของฮ่องเต้เหมือนกัน และนี่ก็คือนานาสาระที่เป็นงาน Channel นำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ